นี่มาคัส ลืมเรื่องเมื่อวานไปก่อน ระหว่างฉันกับแก มันไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเข้าใจตรงกันนะ เราเป็นแค่เพื่อนซี้กัน
เมื่อวานมึงไม่ได้ซี้มึงซี่กูเลยทำเป็นไม่รู้เรื่อง
แล้วแกจะให้ฉันทำยังไงวะมาคัส
ก็รับผิดชอบสิไหม
จะบ้าหรือไง แกลืมแล้วเหรอว่าพวกเราคือคู่หูแบดบอย เราต้องรักษาภาพลักษณ์ของเรามาคัส
รู้ไหมว่ามันเจ็บแค่ไหนตอนที่แกเล่นบั้นท้ายฉันนะแกเป็นของฉันนะไหมแกต้องรับผิดชอบสิของแกน่ะอันใหญ่เท่าแขนเลยนะเว้ยตัวก็ยังกับควายไม่รู้ละมึงต้องรับผิดชอบกูไหมไม่งั้นกูไม่ยอม
เออเออเออ นี่ พูดให้เคลียร์นะ
ว่ามา
แกยั่วฉันก่อน
My baby, my treasure, I swear my forever. My baby, my treasure, I love you forever. My baby, my treasure, I swear my forever. My baby, my treasure, I love you forever.